ที่โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร นายนักรบ ณ ถลาง นายอำเภอเมืองชุมพร เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติจำนวน 1 ล้านตัว พร้อมด้วยนายปิยพงษ์ รอดสิริ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขุนกระทิง นายสุชาติ จุนอดุง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ใหญ่บ้านกำนัน ชาวบ้านตำบลขุนกระทิงเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ นายปิยพงษ์ รอดสิริกล่าวว่า ร่วมกิจกรรม 1 ล้านตัวปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2564 ณ โครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร วันนี้ได้รับเกียรติจากนายนักรบ ณ ถลาง นายอำเภอเมืองชุมพร นายสุชาติ จุนอดุง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพร เข้าร่วม 1 ล้านตัวปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ และโครงการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพร ช่วยบรรเทาอุทกภัยและยังเป็นแหล่งหาปลาของคนในพื้นที่ต่อไป
เยอะแยะเลย เออยงลง
ครับเนื่องด้วยวันนี้นะครับก็เป็นวันพระราชสมภพนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ 89 พรรษานะครับของพระบรมราชินีนะครับพันปีหลวงนะครับของเรานะครับทางเทศบาลขุนกระทิงนะครับผมก็ได้ร่วมกับทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำของชุมพรนะครับแล้วก็ได้เชิญท่านนายอำเภอนะครับเป็นเกียรติในการปล่อยปลาวันนี้นะครับจำนวน1 ล้านตัวนะครับผมทางเทศบาลขุนกระทิงเองนะครับก็ได้มีพื้นที่นะครับในส่วนของคลองนาคราชนะครับคลองผันน้ำแหล่งใหม่นะครับที่เป็นแหล่งหาปลาแหล่งผันน้ำของคลองชุมพรนะครับเพื่อ แบ่งเบาบรรเทาทุกข์นะครับในส่วนของน้ำท่วมต่างๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต่อไปก็คงจะได้เป็นแหล่งหาปลาของชาวบ้านนะครับในพื้นที่ตำบลขุนกระทิงและชาวบ้านใกล้เคียงนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพรนะครับ
ครับ
ได้นำพันธุ์ปลาสุลต่านนะครับ หรือว่าปลาบ้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับ
ครับ
ครับจำนวน1 ล้านตัวนะครับ
ครับ
มาปล่อยในวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับก่อนหน้านี้นะครับทางศูนย์นะครับ ได้ปล่อยไปแล้ว1 ครั้งนะครับ เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2564 นะครับ ในครั้งนั้นก็จะมีพันธุ์ปลา น้ำจืดนี่500,000 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับกุ้งก้ามกรามนี่1 ล้านตัวนะครับ ที่บริเวณคลองนาคราชเช่นกันนะครับ
ครับ
ที่บริเวณแถวซันนี่วิวนะครับครับ
ว่าฝากถึงประชาชนที่จะมาหาปลาไปบริโภคครับ ต้องใช้แบบไหนอย่างไรบ้าง ใน
ครับสำหรับ สัตว์น้ำที่เราปล่อยไปนะครับ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ก็ ชาวบ้านนะครับ หรือว่าชาวประมงเนี่ยก็สามารถ จับหรือเก็บเกี่ยวหากินได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้อง ใช้วิธีการที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช้ยาเบื่อเมานะครับ หรือวิธีการที่ไม่เหมาะสม หรือไฟฟ้าช็อตพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
การทำลายทรัพยากรประมงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผิดกฎหมายประมงด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับร่วมกับทางกรมชลประทานจังหวัดชุมพรแล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์น้ำพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพรเนี่ยนะครับได้นำพันธุ์ปลาเป็นปลาสุลต่านหรือเรียกว่าปลาบ้านะครับแล้วก็ปลาตะเพียนประมาณ1ล้านตัว
ครับ
นะครับมาปล่อยในคลองนาคราชซึ่งเป็นคลองขุดใหม่ จะระบายน้ำจากคลองชุมพร
ครับ
แล้วก็เมื่อสัตว์เหล่านี้เจริญเติบโตก็จะไปเป็นอาหารของชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้าน
ครับ
รวมทั้งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับก็โดยจัดเป็นการเทิดพระเกียรติในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ